สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ลุงพานทองใจดีนะครับวันนี้เราพาเพื่อนๆมาที่อำเภอ ภูผาม่านจังหวัดขอนแก่นนะครับเป็นเมืองท่องเที่ยวเชิงธรรมชาตินะครับจุดแรกที่เราพาเพื่อนๆมาก็จะเป็นวัดเฉลียงทองนะครับที่นี่ก็จะมีต้นเฉลียงต้นสูงใหญ่นะครับ แล้วก็มีประวัตินะครับ เดี๋ยวสักครู่จะมีไกด์ แนะนำเรื่องประวัติให้เราทราบนะครับหลังจากไหว้พระขอพรนะครับเราก็จะเดินไปที่ เป็นหมู่บ้านที่อนุรักษ์การทอผ้าฝ้ายนะครับ ก็ตามมาชมภาพบรรยากาศที่ อำเภอภูผาม่านกันได้เลยครับ
เป็นคนเกิดที่ภูผาม่านเป็นชาวภูผาม่านโดยกำเนิดนะคะ เพียงแต่ว่าก่อนหน้านี้ก็ไปทำงานที่ในเมืองที่กรุงเทพค่ะ แล้วก็กลับมาอยู่บ้านได้ปีกว่า แล้วก็มาทำแต้มพาทัวร์ค่ะ ซึ่งวันนี้เป็นตัวแทนของทีมไกด์ของอำเภอภูผาม่านนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะพาไปชมวิถีชีวิตของคนภูผาม่าน ขนบธรรมเนียมประเพณีบางส่วน แล้วก็อาหารที่คนภูผาม่านเขานิยมทานกันว่าเป็นอะไรบ้างนะคะ แล้วก็วันนี้ฝากครีมกันแดดนะคะ หมวกนะคะ แล้วก็ save ตัวเอง เพราะว่าบางจุดที่เราท่องเที่ยวมันก็จะเป็นแบบ ธรรมชาติ โดยมากก็คือภูผาม่านมันเป็นแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติอยู่แล้วอะค่ะ เพราะฉะนั้นสถานที่ที่เราไปส่วนมากมันก็จะเป็นแบบธรรมชาติ ธรรมชาติของภูผาม่านยังไม่ได้มีการแต่งเติมนะคะ ยังไม่ได้มีสวนดอกไม้ ยังไม่ได้มีการ เขาเรียกอะไร คือปรับแต่งใช่ค่ะ ยังเป็น real อยู่ทั้งหมดเลยค่ะ ไม่ว่า เพราะฉะนั้นวันนี้ที่เราไปมันจะมีทั้งแบบ adventure มีทั้งแบบ สวยงาม แต่เป็นแบบธรรมชาตินะคะ เดี๋ยวเราลุ้นกันเนาะ มีใครเคยมาเที่ยวภูผาม่านบ้างหรือยังคะเคยมาแล้ว
การละครั้งหนึ่งค่ะ
การละครั้งหนึ่งนานมาแล้วเคยมาเที่ยวที่ไหนคะมาดูค้างคาวสวยไหมคะ
ไปดูค้างคาว สวย ไปดูน้ำตก
หลวงวิชิตสงครามนะครับ ได้ส่งหลานนะครับ ชื่อนายพุ่มพร้อมกับ5ครอบครัว เพื่อส่งเป็นเครื่องบรรณาธิการให้กับสมัยรัชกาลที่3นะครับ จนได้รับความดีความชอบครับ ให้แต่งตั้งเป็นหลวงพิพิธภูมิเรศครับ เจ้าเมืองภูผาม่านคนแรกครับ ส่วนประวัติของต้นเฉลียงทองนะครับ มีความสำคัญ ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ของชาวภูผาม่านนะครับ ซึ่งเป็นต้นไม้ที่ ชาวภูผาม่านนะครับ ให้ความเคารพนับถือต้นไม้ที่เชื่อมโยงนะครับกับประวัติของอำเภอภูผาม่านนะครับ จากการยกรากถิ่นฐานนะครับ มาแต่
ที่มันยกสูงไว้อย่างเงี้ยค่ะนะคะ
มันคือติดริมน้ำมีน้ำท่วมอย่างเงี้ยเขาก็ยกสูงไว้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ปัจจุบันก็มีถม
ค่ะ
ขึ้นน้ำจะท่วมเวลาน้ำหลากแต่ท่วมไม่เยอะจะต้นน้ำท่วมแค่วันหรือสองวัน
อืม ดินนั่นเนาะสภาพดิน
ซึ่งที่นี่เขาจะมีผ้าเป็นลายเอกลักษณ์ของเขาใช้เอง ก็ทอผ้าใต้ถุนบ้าน ตามหลังนี้จะเป็นศูนย์รวม
ตัวนี้จริงๆแล้วถ้าเป็น
ถ่ายภาพได้นะครับ
วัยรุ่นยุค90น่าจะรู้ เพราะว่า แต่นี่ถ่ายนี่ก็คือไล่ได้พูด
ที่จริง
เนาะแล้วก็มาแปรรูปเป็นหมอนสามเหลี่ยม
ขออนุญาตเสริมนะคะเชื่อว่า น่าจะพอจะรู้กันอยู่นะคะ จะเห็นว่าลายที่มันออกมาแต่ละตัวเนี่ยก็คือจะลายไม่เหมือนกันโทนสีไม่เหมือนกัน เนื่องจากว่าพอเราผลิต
เขาดำรงไว้ที่บ้านละบ้านสมัยเก่าไง เขาเอาไว้บ้าน เขาดำรงไว้ที่บ้านสมัยเก่า
นี่เป็นจุด เชิญท่านปลัดเล่าให้ฟังค่ะ
เดี๋ยวครับวันนี้สวัสดีเป็นทางการครับ สำหรับนักท่องเที่ยวที่มาทุกท่านครับวันนี้ทีมอำเภอภูม่านนะครับเป็นตัวแทนมาร่วมกับทริปวันเดย์ทริปตาม โครงการพัฒนาการท่องเที่ยวแบบยั่งยืนแบบมีส่วนร่วมหรือว่าภูผาม่านโมเดลซึ่งวันนี้จะเป็น หนึ่งในแผนการพัฒนาก็คือการจัดทริปท่องเที่ยววันเดย์ทริปเพื่อเชื่อมโยงแหล่งท่องเที่ยวของชุมชน นะครับ ให้ชุมชนได้เกิดรายได้ในวิถีในวัฒนธรรมประเพณีของ คนภูผาม่านนะครับซึ่งวันนี้ ก็เป็นการทดลองเสมือนจริงนะครับ โดยก็ต้องขอขอบคุณกองทุนพัฒนาเมืองขอนแก่น นะครับ แล้วก็ทางมหาวิทยาลัยขอนแก่นคุณสุมาลีครับผู้เชี่ยวชาญวันนี้มาด้วยวันนี้อาจารย์ละวีติดภารกิจไม่ได้มานะครับคุณสุมาลีนั่นแหละ นั่นละผู้เชี่ยวชาญ อดีต ผู้จัดการเดอะเนชั่นนะครับผู้มีความรู้หลากหลาย การท่องเที่ยวนะครับปลัดหญิง ปลัดอาวุโสที่ปลัด โสด ครับ ประธานชมรม รักษาการประธานชมรมท่องเที่ยวอำเภอภูผาม่านครับคุณมาครับ แต่พาเที่ยวผู้จัดการการไฟฟ้าอำเภอภูผาม่านครับตัวแทนโรงพยาบาลภูผาม่าน สรรพากรก็มาครับสรรพากรอำเภอภูผาม่านน้องคนสวยครับธนาคารออมสินครับภูผาม่านให้กับผู้จัดการออมสินครับก็ ยินดีต้อนรับทุกท่านอันนี้ก็จะเป็น บ้านไทยภูที่ เราได้บอก เอาดู
เออ
อันนี้คือเจ้าของบ้าน
ค่ะ
ที่
มาท่องเที่ยวแล้วคณะ
สามหลังนี้ครับเชิญเล่าประวัติความเป็นมาเอามาพี่
อันนี้เป็นเงิน เป็นเงิน เป็นเงินโดยผู้ค่ะแล้ว แบบตลาดมาต่อเติมให้ก็ได้ เออ ผ้าไทยภูจะจูนสีขาวนึงท่านได้ชม เออ
รวย
จ้า อ่ะ
จักปีแล้วบ้านหลังนี้กี่ปีแล้ว
ก็มีแค่นี้แหละค่ะ มันก็จะ100 กว่าปีแล้วไม่มีก็หกเจ็ดแล้วเกิดมาก็เห็น
ครับ วันนี้
ได้อนุรักษ์ไว้
มีอะไรให้ชมบ้าง
แล้วก็ให้ท่านชมผ้าไทยภูนี่แหละค่ะก็จะมี
อยากอย่างแน่อย่าเรียกคำทุกคน
ก็มี มะม่วงหาวมะนาวโหแช่อิ่มแล้วก็อัญชันโซดาแก่นี่ก็
สรรพคุณ
สรรพคุณก็จะให้ ไม่มี บำรุงผิวแล้วก็จะมันจะไม่ให้โทษค่ะมันจะมี
อันนี้เสือคนภูผาม่านมันบอล
ค่ะ
ครับ เชิญครับ ครับจะรับเองรับเองอะไรครับท่านใดเอาชื่นใจไปเรียนครับแล้วก็ ทยอยกันเรียก
ระหว่างที่ชมนะคะขอแชร์ไอเดียค่ะก็คือเรือนไทยภูที่เรามองเห็นอยู่ตรงนี้นะคะถ้าเราของบ้านสมัยนี้เรียกว่าระเบียงนะคะก็คือเพื่อต้อนรับแขกหรือว่าเวลาหน้าร้อนเขาก็ออกมานอนที่ระเบียงกันเพื่อให้ลมมันผ่านนะคะเขาก็ แต่สมัยก่อนเขาจะไม่นอนในห้องเขาจะนอนที่ระเบียงบ้านนะคะซึ่งในยุคนี้ก็คือ สร้าง
คนเลขก่อนนะคะ เลย ค่ะ ช้อนอยู่นี่แหละ
เพราะว่ามันอยู่แค่เฉพาะช่วงเวลาเย็นๆที่มันจะกลับมา แต่ถ้าเป็นกลางวันเนี่ยมันจะแบบชัดเจน
เมื่อนักท่องเที่ยวนะครับชมสินค้าจาก บ้านไทยภู เราก็จะเดินทางต่อไปที่ ถ้ำภูตาหลอครับซึ่งเป็นถ้ำที่สวยงาม ไฮไลท์อีกสถานที่หนึ่งของอำเภอภูผาม่านนะครับก็ตามชม ภาพบรรยากาศในตอนที่2ที่ ถ้ำภูตาหลอนะครับขอบคุณครับ